เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่า ทำ IF แล้วนี่ เวลาจะกินอะไรอ่ะก็กินได้นี่ครับตามสบายเต็มที่เลย จริงหรือเปล่า สำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะรู้เหตุผลมากสามารถเลื่อนลงไปอ่านคำตอบที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับแต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้เหตุผลนะครับ มาฟังรายละเอียดกันเลยครับว่าเพราะอะไร อย่างแรกเนี่ยให้เพื่อนๆทำความเข้าใจก่อนว่า IF หรือว่า Intermittent Fasting เนี่ยมันคืออะไร Intermittent Fasting ก็คือการ กินสลับกับการหยุดกินเนี่ยเป็นช่วงๆคือสลับกันไปสลับกันมานะครับโดยที่ช่วงเวลาที่เรากินเนี่ย มีระยะเวลาที่มันสั้นมากกว่าช่วงเวลาที่เราหยุดกิน นะครับอันนี้คือ IF คอหรือว่าแก่นนะครับของ IF คือ 2 เรื่องนี้ครับผมอันแรกก็คือ mTOR อันที่ 2 ก็คือ AMPK ในช่วงเวลาที่เรา feeding หรือว่ากินอาหารเข้าไปโดยเฉพาะอาหารที่มันมีพลังงานทั้งหมดนะครับใน 3 หมู่หลักคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมัน 3 อย่างเนี้ยช่วงเวลาที่เรา feeding ช่วงเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ร่างกายเซลล์เราเนี่ยมันมี pathway ของ 2 อันนี้คือ mTOR กับ AMPK 2 อันนี้คือ growth factor ครับผมที่ทำให้เซลล์เนี่ยมีการแบ่งตัวเพื่อเอาเซลล์ที่แบ่งตัวเนี่ยไปพัฒนาไปต่อเติมไปซ่อมแซมส่วนที่มันสึกหรอนะครับเป็น growth factor ของร่างกาย แต่ช่วงเวลาที่เรา fasting หรือช่วงเวลาที่เราอดอาหารเนี่ยแน่นอนว่ามันก็ไม่มี pathway ของ growth factor 2 อันนี้เพราะฉะนั้น core เลยแก่นเลยของ IF นะครับก็คือการรักษาสมดุลของ growth factor นั่นเองครับ ส่วนที่เล็กที่สุดในร่างกายก็คือเซลล์ ทีเนี้ยเซลล์เนี่ยพอเวลาประกอบขึ้นมาหลายๆเซลล์ครับก็เป็นเนื้อเยื่อและจากเนื้อเยื่อที่ประกอบขึ้นมาหลายๆอันก็เป็นอวัยวะและพออวัยวะต่างๆประกอบขึ้นมารวมตัวกันก็เป็นร่างกาย ผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพนี้แล้วกันว่าร่างกายเราเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนกับหมู่บ้าน และเซลล์เราเนี่ยเซลล์นึงนะเปรียบเทียบเหมือนกับบ้าน พอในหมู่บ้านใช่ไหมมันก็จะมี บ้าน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 เนี่ยหลายๆหลังรวมตัวกันก็เปรียบเทียบเหมือนกับเซลล์เรานี่แหละ ทีเนี้ยนักวิทยาศาสตร์เก่งๆนะครับนักโภชนาการเก่งๆเขาก็ไปเข้าไปศึกษาไงว่าในบ้านหลังนึงเนี่ยในเซลล์เนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับมันมีผนังเซลล์มันมีนิวเคลียสมันมี endoplasmic reticulum มันมีไมโตคอนเดรียมันมีไลโซโซมมันมีไซโตพลาซึม เอาง่ายๆฟังไอ้พวกนี้มันรู้สึกแบบมันเป็นเรื่องไกลตัวมันเป็นเรื่องแบบวิทยาศาสตร์ใช่ไหม เปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกัน บ้านนั้นน่ะ กำแพงมันมีอะไรบ้างส่วนประกอบมันคืออะไรบ้าง ในบ้านนั้นน่ะมีห้องอะไรต่างๆบ้างมีอุปกรณ์อะไรต่างๆบ้าง แล้ว ส่วนประกอบต่างๆเนี่ยที่มันต้องประกอบขึ้นมาเป็นกำแพงเป็นห้องต่างๆเป็นอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันใช้อะไรบ้าง แล้ว การทำงานของ ห้องต่างๆอวัยวะต่างๆที่ไอ้ส่วนประกอบต่างๆที่อยู่ในเซลล์เนี่ยมันทำงานยังไงแล้วเงื่อนไข condition สภาพแวดล้อมยังไงที่ทำให้มันทำงานได้ดีที่สุด อันเนี้ยสุดท้ายใช่ไหมเขาก็เลย เอาไอ้ส่วนที่เล็กที่สุดเนี่ยที่อยู่ในเซลล์เนี่ย แบ่งออกมาเป็นส่วนที่ใหญ่ออกมาก็คือ อาหารหลัก6หมู่ที่เราควรจะต้อง ได้รับเข้าไปทุกวันนะครับ daily intake เข้าไป ตั้งแต่คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันวิตามินเกลือแร่น้ำ แล้วก็เขาก็ เปรียบเทียบออกมาเป็นหน่วยที่ มันเป็นหน่วยที่เป็นสเกลของร่างกายแล้วแหละมันไม่ใช่หน่วยสเกลของเซลล์เพราะเวลาเรากินเข้าไปเราต้องเข้าทางปากถูกไหมแล้วค่อยไปย่อยเป็นส่วนเล็กๆและถึงเข้าปากเซลล์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอนักวิทยาศาสตร์เขาเข้าไปศึกษาส่วนที่เล็กที่สุดแล้วเขาก็มาแปลงมาเป็น สเกลใหญ่ก็คือสเกลของร่างกายเนี่ยให้เราเป็นอาหารหลัก6หมู่เพื่อให้แต่ละวันเนี่ยเขาแนะนำว่าเราควรจะกินวันละขั้นต่ำเท่าไหร่แล้วกินได้ ดีที่สุด optimum ที่สุดที่ร่างกายควรจะได้รับเนี่ยเพื่อร่างกายสมบูรณ์สูงสุดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะครับคำถามที่ถามตอนแรกต้นคลิปว่า เมื่อเราทำ IF แล้วเนี่ยเราจะกินอะไรก็ได้ดิ กินเต็มที่คลี่เต็มส้วม <laughs> ขออนุญาตที่พูดไม่สุภาพนะครับก็เปรียบเทียบให้สนุกสนุกเฉยๆนะฮะ คำตอบก็คือว่าแล้วแต่ครับผมแล้วแต่ เป้าหมายอ่ะแล้วแต่โจทย์ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ถ้าคนไหนเนี่ยที่สนใจโฟกัสเฉพาะเรื่องว่า รักษาสมดุลของ growth factor คือ feeding กับ fasting เนี่ยให้มันพอดีพอดีสมดุลของ growth factor เนี่ยหรือหลักๆมันก็คือเรื่องอ้วนผอมนะครับเรื่องหุ่นเนี่ย แน่นอนการทำ IF เนี่ยยังไงมันก็ตอบโจทย์เพราะมันทำให้ รูปร่างเราหุ่นเราเนี่ยมันดีอยู่แล้ว แต่ถ้าใครที่ มองไป มากกว่านั้นหรือมีเป้าหมายมีความต้องการที่ นอกเหนือกว่าเรื่องแค่ การรักษาสมดุลของ growth factor มันก็ต้องมามองกันมากกว่านั้นเพราะสิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ย มันก็คือองค์ประกอบทั้งหมดของเซลล์ถูกไหมฮะ ซึ่งเซลล์ก็คือส่วนที่เล็กที่สุดของร่างกายสุดท้ายมันก็ประกอบขึ้นมาเป็นร่างกาย เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วต้องไปถามตัวเองครับว่า เราเนี่ยโจทย์ของเราเนี่ยคืออะไรถ้าโจทย์ของเราคือแค่รักษาสมดุลของ growth factor แน่นอน IF ตอบโจทย์ แต่ถ้าคุณโลภมากกว่านั้นนะครับคุณต้องการมากกว่านั้นต้องการ สุขภาพที่สมบูรณ์สูงสุดต้องการ ไกลจากโรคต้องการเสื่อมชราช้าแก่ช้าต้องการ หน้าใสต้องการ หุ่นดี ต้องการทุกๆอย่างอะ ทุกๆอย่างทุก condition ที่ทำให้ร่างกายมันดีที่สุด มันต้องมีอะไรมากกว่าแค่การรักษาสมดุลของ growth factor ครับ สุดท้ายนะครับฝากไว้วันนี้ผมกางแผนที่ของเซลล์กางแผนที่ของร่างกายออกมาแล้ว คุณน่ะเป็นเจ้าของของร่างกายเป็นเจ้าของของรถของคุณคุณมีเข็มทิศของคุณคุณก็ต้องไปดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเข็มทิศเป้าหมายส่วนตัวของคุณเนี่ย มันจะเดินไปทางไหนถ้าคุณมีแผนที่ของเซลล์แผนที่ของร่างกายแล้วว่าเนี่ยมันคือ เคลื่อนนี่คืออัลกอริทึมของการทำงานของเซลล์เรา เป้าหมายก็แล้วแต่คุณแล้วว่าคุณจะเดินทางไปทางทิศไหนสุดท้ายก็ลองไปถามตัวเองครับว่าคุณอยากจะเดินทางไปทางทิศไหนนะครับแล้วก็ดูตามแผนที่ที่ผมกางมาให้ครับ